4,000 กว่าบาท เดินถ่ายตรงนี้ ถ้าเราขยับไปเรื่อยมันก็ไม่สั่น ไม่สั่นภาพแบบใช่เหมาะแม่มากเลย
ลูกกินเยอะๆเมานะคะวายอะค่ะ
เหมาะกับ
เดี๋ยวกินเยอะๆเมานะคะ
ป้ามาก แฟนพี่โยใช้
<laughs> นั่นแน่นั่นแน่สวัสดีครับผมก่อนพูดสิสวัสดีครับผม
เขาชอบ อันนี้คงถูกแล้วมั้งไม่แพงแล้วมั้ง
เออโอเค นี่ภาย ที่ภายในล็อบบี้ของโรงแรมนะคะ เนี่ยพอดียายสีได้มาพักอยู่โรงแรมตอนนี้ วันนี้ค่ะกลับมาคืนแรกนะคะ
ว่าจะเช็คอิน
นี่ภายในโรงแรมค่ะ
เอ๊ะมีคนเล่นนะคะ เราเดินไปดูไหม เหมือนเห็นมีคนเล่นเลย
มี
ไม่ละออน แต่ละออนคงเล่นได้อยู่เนาะ
เดี๋ยวไปเอาเก็บของก่อน
กดพักกิน เปล่าเข้าไป มันกินกดแล้ว บางทีต้องกดปุ่มนี้บางทีต้องกดปุ่มนี้ โอ้เหรอมันรู้ด้วยเหรอพี่ โอ้มันรู้ก็เมื่อกี้มันจะปิดแล้วอะเขาก็กดนั้น แต่มันกดปุ่มนั้นน่ะ ไม่กดปุ่มปิดดิกดปิดข้างบนดิข้างบนเออใช่ใช่ท่านะอันน่ะอันนี้เนี่ยใจนี่ ทำไมเมื่อกี้คิดบิดกดปุ่มไหน ปุ่มค้างอ่ะ เออ ก็รู้นี่
เด็กน้อยตื่นเต้นทั้งๆเด็กน้อยอยู่ที่เชียงรายนี่แหละบ้านชัยเจริญนี่แหละ เด็กน้อยก็โอ้โห มาพักโรงแรมเฉยคนรวยสิอย่าง
ใช่ไหมไม่อยากนอนบ้าน
ไม่อยากนอนบ้านเปลี่ยนที่นอน
เปลี่ยนบรรยากาศ
ไม่หลีกอะไรอ่ะ <laughs> น้องคินพูดเพราะๆลูกไม่เอาน้องคินพูดไม่เพราะนะยายใหญ่ไม่ให้ไปแล้วนะ
<laughs> ขอโทษครับก่อน
ขอโทษครับก่อน ดีๆเดี๋ยวเน่ขอโทษครับเออ หลานชาย <laughs> เตียงไม่ทิ้งน้องอ่ะเดี๋ยวเราเปิดกุญแจเข้าไปเอา
เอาบัตรมาไว้
เออใช่
เปิดประตู
ใช่ใช่สอนสิทำไง ทำไงครับ
ทำยังไงลูกอ่ะ
ทำไงให้น้องคินทำครับ ให้น้องคินทำครับ โอเคเปิดดีๆลูก
อ่ะทำยังไงต่อคะ
แอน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 แอ
ทำยังไงคะเสียบ
น เข้ามาในห้องแล้วค่ะ
เสียบค่ะนี่โอ้โหชินไม่มานี่ทำไม่เป็นนะเนี่ย
เสียบหลานชาย เปิดกว้างๆหน่อยค่ะ ประตูกว้างๆหน่อยค่ะ
เข้าไม่ได้เลย
<laughs> นางฟื้อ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 
เชิญค่ะ
เชิญค่ะ
ทุกอย่างฟรีนะคะ แต่ว่ากาแฟอะไรฟรีค่ะ
อ่า ค่ะ
นี่ไงของห้อง
อะ
401 ค่ะ
เหรอห้อง401เหรอ
ไฟติดอ่ะ
โอเคค่ะ
อาลินดายังออกมาเลย
อ๋อ
เอ้าไปหันไปนั่นเลย
โอเค โอเค
มันต้องแก้กดปุ่มตรงนี้
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
อืม
โอ๊ยเปิดเองเลย
อืม
ทำเอง
โอเคค่ะ
ครับถอดรองเท้าเลย
นี่ไงชอบกระจกมากเลย
ไหนชอบกระจกตรงไหนคะ
ตรงนี้ค่ะ
อ๋อ
ถอดรองเท้าเลยระวัง
ฮัลโหล สวัสดีกันค่ะคุณเกศกัญญา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เนี่ยกล้องป้าถ่ายรูปสวยนะ เอาไหม เอาไหม
เดี๋ยวก่อนสิคะเดี๋ยว
<laughs>
ป้าทำคลิปแป๊บหนึ่ง
โอ้โห พี่ติดมากเนี่ย
จอตีเดิมเลย
ตรงที่เดิมคะ ตรงไหน
ไหนเหมือนย้ายใหญ่หู้เลยแหละว่าจอดที่เดิมไหนพอละ
เออ ใช่ตอนที่เดิมเลย
เหรออ๋อ
แล้วป้าลินดากับป้าเจ็ดหายไปไหน
เหรอ อ๋อเดี๋ยวมาแล้วลูก
เดี๋ยวมันก็ขึ้นมาเอง
คลิปนี้ก็จบกันแค่นี้นะคะคลิปเที่ยวในโรงแรมเวียงอิน พี่เจษ สวัสดีค่ะ พนักงานโรงแรมเวียงอินค่ะกำลังจะแบกลูกสาวขึ้นรถนะคะ เอาใส่คอค่ะ แล้วน้องหันหลังเข้าเลยค่ะ หนึ่งสอง ตุ้มก้นตุ้มก้น เอาตุ้มก้น ค่ะหันก้นหันหน้าหันนี่เข้าเลยค่ะ โอเค ค่ะ
พี่เอ็นหลังอาจารย์หนูเอ็นหลังอะไรค่ะ